สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต๋งต๋งเซลล์ฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสี่นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ลูกค้าหลาย ๆ คนนะครับ สงสัยว่า Everest Sport เนี่ยมีทั้ง สาม รุ่นอ่ะ มันราคาเท่าไหร่และแตกต่างกันยังไงบ้าง วันนี้ลูกค้าทุกคนนะครับ หรือผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้คำตอบแล้วว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าครับ ครับผม Everest Sport นะครับในทุกๆรุ่นนะครับ เครื่องยนต์จะขนาดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ และมาถึงตัวแรกกันนะครับ Everest Sport รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อมารุ่นที่สองนะครับจะเป็น Everest Sport บวก Pack B หรือเรียกกันว่า Everest Sport Dash อันนี้คือรุ่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเป็นตัวที่มาใหม่สุดของ Everest Sport นะครับ จะชื่อรุ่นว่า Everest Sport Special Edition นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเค ทีนี้เรารู้ราคากันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละรุ่นนะครับ ความต่างต่างกันตรงไหนบ้างครับ ไปเลยครับ ด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงานะครับ กระจังหน้าดำเงาแบบนี้จะเหมือนกันในทุกๆรุ่นทั้ง สาม รุ่นเลย ไฟด้านหน้านะครับจะเป็นไฟรูปทรง C-clamp นะครับ และจุดต่อมาครับจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับรุ่น Everest Sport และ Everest Sport บวก Pack B นะครับ จะขนาดล้อเท่ากันเลยคือขนาด ยี่สิบ นะครับ สเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ล้อแม็กจะเป็นสีดำเงาเหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะครับ แต่ในรุ่นของ Everest Sport Special Edition นะครับ ตัวนี้จะมีกิบแดงๆนะครับ จะคล้ายๆกับรุ่น Stormtrak นะครับ จุดต่อมานะครับจะอยู่ที่ตรงกระจกมองด้านข้างนะครับ ในรุ่นของ Everest Sport Pack B และ Everest Sport Special Edition นะครับ จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ ก็คือจะมีกล้องตรงนี้อยู่ฝั่งซ้ายและขวาของกระจกมองข้าง และมีกล้องด้านหน้าด้วย จุดต่อมานะครับจะเป็นด้านหลังจุดสังเกตนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ของรุ่น Everest Sport ทั้ง สาม รุ่นนะครับ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature ทุกรุ่นเลยนะครับ และมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยถึง สี่ จุดนะครับ และยังมีกล้องขณะเราถอยหลังด้วยครับ มานะครับจะเป็นภายในตัวรถนะครับ ทั้ง สาม รุ่นของ Everest Sport ทั้ง Sport ปกตินะครับ Sport Pack B Sport Special Edition นะครับ ด้านในจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มต้นที่เบาะกันก่อนนะครับ ในรุ่นนี้จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตรงพวงมาลัย ตรงนี้จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ถ้าเป็นตัวรุ่น Everest Sport ปกติราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้จะเป็น Cruise Control ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นตั้งแต่ Sport Pack B ขึ้นไปนะครับ จะเป็น Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ ตรงพวงมาลัย ตรงปุ่มจะค่อนข้างต่างกันนะครับ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ขนาด แปด นิ้ว เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นนะครับ หน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอกลาง Sync โฟร์ เอ นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Everest Sport นะครับ จะขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว จะคล้ายๆกับ Everest สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็น Everest Sport Pack B ขึ้นไปนะครับ จนถึง Everest Sport Special Edition นะครับ จะเป็นขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Android Auto ทั้ง สาม รุ่นนะครับ และมาพร้อมกับแท่นชาร์จไวเลสนะครับ หรือว่าที่ชาร์จไร้สาย และยังมีช่องเสียบ Type A แล้วก็ Type C เพื่อให้คุณลูกค้าสามารถเสียบชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลย แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ทั้ง สาม รุ่นครบหมดเลยผมและต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น Everest Sport ปกตินะครับ ฟังก์ชันต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ไม่มีในรุ่น Everest Sport ปกตินะครับ จะมีตั้งแต่รุ่น Everest Sport Pack B จนถึง Everest Sport Special Edition นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อัปเกรดจากหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว กลายเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ จะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ข้อที่สามนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ข้อสี่นะครับ จะมีฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ ข้อที่ห้านะครับ จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ข้อที่หกนะครับ ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ข้อที่เจ็ดนะครับ ระบบช่วยควบคุมรถหลังจากการชน ข้อที่แปดนะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง เอเวอเรสต์ทั้ง สาม รุ่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าโนแล้วก็ได้คำตอบค่อนข้างครบแล้วว่า Everest Sport Everest Sport Pack และ Everest Sport Special Edition แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โอเคมาถึงโปรโมชั่นนะครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้สามารถทำเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับ และในรุ่นของ Everest Sport Special Edition นะครับ ตอนนี้ลดราคาพิเศษนะครับ เหลือแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และตัวรถที่ผมให้ดูเมื่อข้างต้นนี้นะครับ จะเป็นรถเดิมๆ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องชุดแต่งนะครับ สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสาม สองหกห้า สี่ห้าสองสาม นะครับ ศูนย์หกสาม สองหกห้า สี่ห้าสองสาม ต๋งต๋งเซลฟอร์ดนะครับ หรือว่าเข้ามาเจอกันได้ที่โชว์รูมฟอร์ด ไอ เอ็ม เอ สาขาพระรามสี่นะครับ และผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ